หากพูดถึงนามสกุลแล้วล่ะก็ แน่นอนว่าทุกท่านคงจะภาคภูมิใจในนามสกุลของตนเองที่ได้ใช้มา ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราแล้ว แต่ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่า แท้ที่จริงแล้วนามสกุลของเรานั้น คือชื่อที่บอกตระกูล หรือสกุลของเรานั่นเอง เพราะสกุลมีไว้เพื่อแสดงที่มาของบุคคลนั้นๆ ว่ามาจากครอบครัวไหน ตระกูลใด ธรรมเนียมการใช้นามสกุลปรากฏอยู่ทั่วไปในหลายๆประเทศ และวัฒนธรรมซึ่งแต่ละที่ก็อาจจะมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไปในหลายๆวัฒนธรรม เช่น ทางตะวันตก ตะวันออกกลางและในทวีปแอฟริกา นามสกุลจะอยู่ในลำดับหลังสุดของชื่อบุคคล แต่ในบางวัฒนธรรม โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออก เช่น จีน ญี่ปุ่น เกาหลี และเวียดนาม นามสกุลจะอยู่ในลำดับแรก ส่วนประเทศไทยของเรานั้น นามสกุลจะอยู่เป็นลำดับสุดท้ายเหมือนกับทางตะวันตก ในบางวัฒนธรรมจะใช้นามสกุลในการเรียกขานในโอกาสที่เป็นทางการ เช่น บารักโอบามา จะถูกเรียกว่าคุณโอบามา ไม่ใช่คุณบารัก เป็นต้น โดยก่อนหน้านี้ กฎหมายไทยกำหนดให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะต้องเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของสามี แต่ในปัจจุบันนั้นศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้ขาดให้ผู้หญิงมีสิทธิในการเลือกใช้นามสกุลของตัวเอง หรือของสามีก็ได้ ซึ่งถือเป็นการให้สิทธิแก่สตรี ตรงตามที่รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2540 มาตรา 30 ระบุไว้ ซึ่งเดิมทีคนไทยไม่ได้มีนามสกุลนะครับ จะมีเพียงชื่อเรียกเท่านั้น ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 จึงโปรดให้มีการตั้งนามสกุลเหมือนกับประเทศอื่นๆ โดยให้ตราพระราชบัญญัติขนานนามสกุล เมื่อวันที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2455 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2456 และมีการพระราชทานนามสกุลให้แก่หลายครอบครัวที่เรียกว่า นามสกุลพระราชทานจำนวนทั้งสิ้น 6,432 นามสกุล และหลายครอบครัวก็ตั้งนามสกุลตามชื่อของผู้นำของครอบครัวนั้น หรือตามถิ่นที่อยู่อาศัยของครอบครัวนั้น โดยนามสกุลแรกของประเทศไทยก็คือ สุขุม รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามสกุลไว้ทั้งหมด 6,464 นามสกุลโดยแบ่งเป็น 1. นามสกุลตามสมุดทะเบียน 6,439 นามสกุล โดยในสมุดทะเบียนลงลำดับที่นามสกุลที่ได้รับพระราชทานไปเพียง 6,432 นามสกุล 2. นามสกุลพิเศษ1นามสกุลคือ นามสกุลณพิษณุโลก 3. นามสกุลสำหรับราชสกุลรัชกาลที่ 4 อีก 24 นามสกุล เช่น กฤษดากร เกษมศรี จักรพันธ์ จิตรพงศ์ ชุมพล ทวีพงศ์ ทองแถม ดิศกุล เทวกุล ศรีทวัฒน์ และสวัสดิกุล เป็นต้น เมื่อมีพระราชบัญญัติขนานนามสกุลขึ้น ราษฎรไทยจึงต้องตั้งนามสกุลสำหรับใช้ในครอบครัวหรือตระกูลของตน โดยมีความนิยมหลายอย่างด้วยกันดังนี้ 1. ตั้งตามชื่อของบรรพบุรุษ เช่น ปู่ ย่า ตา และยาย 2. ข้าราชการที่มีราชทินานาม มักจะนำราชทินานามมาตั้งเป็นนามสกุลของตน เช่น หลวงพิบูลสงคราม หรือแปลก ใช้นามสกุลพิบูลสงคราม เป็นต้น 3. ตั้งตามสถานชื่อตำบลที่อยู่อาศัย 4. ชาวไทยเชื้อสายจีน อาจแปลความหมายจากนามสกุลของตน หรือใช้คำว่าแซ่นำหน้าชื่อสกุล หรือใช้ชื่อสกุลนำหน้า หรือสอดแทรกไว้ในนามสกุล 5. หม่อมเจ้า หม่อมราชวงศ์และหม่อมหลวง ใช้นามราชสกุลของตนเป็นนามสกุล แต่ลูกของหม่อมหลวงและต่อไปเป็นหลาน และเหลน ใช้นามราชสกุลโดยลำพังไม่ได้ ต้องมีคำว่า ณ อยุธยาต่อท้ายสำหรับเชื้อพระวงศ์ โดยพระราชบัญญัติชื่อบุคคล พ.ศ. 2505 ได้กำหนดหลักเกณฑ์การตั้งชื่อสกุลไว้ว่า มาตรา 8 ชื่อสกุลต้องมีลักษณะดังนี้ 1. ไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินี 2. ไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับราชทินานาม เว้นแต่ราชทินานามของตนของผู้บุพการี หรือของผู้สืบสันดาน 3. ไม่ซ้ำกับชื่อสกุลที่ได้รับพระราชทานจากพระมหากษัตริย์ หรือชื่อสกุลที่ได้จดทะเบียนไว้แล้ว 4. ไม่มีคำหรือความหมายหยาบคาย 5. มีพยัญชนะไม่เกินกว่า 10 พยัญชนะ เว้นแต่กรณีใช้ราชทินานามเป็นชื่อสกุล และสำหรับคลิปนี้ ช่องภาษาชาแนลของเราจะนำพาทุกท่านมารู้จักกับ นามสกุลชาวโคราช ซึ่งนามสกุลชาวโคราชนั้นมีเอกลักษณ์อันโดดเด่น ที่เป็นหลักฐานสำคัญในการบ่งชี้ภูมิประเทศถิ่นกำเนิด ซึ่งถ้าหากท่านสังเกต หรือจากการได้ยินการขานสกุลของชาวโคราชแล้วก็ เราจะต้องสะดุดหู และพอจะทราบคร่าวๆว่า ต้องเป็นคนโคราชอย่างแน่นอน วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ ความเป็นมาของนามสกุลชาวโคราชกันนะครับ ซึ่งเดิมทีนั้นคนไทย ไม่ได้มีนามสกุลใช้กันนะครับ จะมีเพียงชื่อเรียกเท่านั้นสำหรับนามสกุลเพิ่งมีใช้เมื่อพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระองค์โปรดให้มีการตั้งนามสกุล และมีการพระราชทานนามสกุลให้แก่หลายครอบครัวที่เรียกว่า นามสกุลพระราชทาน ส่วนประชาชนทั่วไป ที่ตั้งนามสกุลเองก็มีธรรมเนียมนิยมดังนี้ ตั้งชื่อตามบรรพบุรุษ ปู่ ย่า ตาหรือยาย หรือตั้งตามราชทินานามของตน หรือบรรพบุรุษ ตั้งตามสถานชื่อตำบลที่อยู่อาศัย เช่น ชาวโคราช ที่นามสกุลสามารถบ่งชี้ถิ่นกำเนิดได้อย่างดี หนังสือโคราชของเราโดยสุจิตวงศ์เทศ ได้สรุปเรื่องนามสกุลชาวโคราชจากวิทยานิพนธ์เรื่อง นามสกุลประชาชนจังหวัดนครราชสีมา การวิเคราะห์ทางอรรถศาสตร์ชาติพันธุ์ โดยพรทิพย์ครามจันทึกไว้ว่า โดยนามสกุลของชาวโคราชนั้น สมัยแรกๆก็มีลักษณะดังกล่าว คือบ่งชี้ภูมิประเทศของถิ่นกำเนิดเป็นสำคัญ ดูได้จากส่วนท้ายของนามสกุลดังต่อไปนี้ 1. กลาง เดิมคือมณฑลลาวกลาง เช่น นามสกุลขอยายกลาง จงจุนกลาง โดยพระยากำธรพายัพทิศได้พิจารณาว่าสถานที่ตั้งที่ว่าการอำเภอทับที่วัดร้างอยู่ เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อสถานที่ จึงได้เสนอขอเปลี่ยนจากอำเภอกลางเป็นอำเภอโนนวัด ต่อมาพ.ศ. 2487 นายชม วันลิภากรเป็นนายอำเภอโนนวัด ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอโนนวัดเป็นอำเภอโนนสูงสืบจนปัจจุบัน 2. กระโทก ในอดีตมีฐานะเป็นด่านหรือด่านกระโทก เช่นนามสกุลข้องกระโทก โฮกระโทก ต่อมามีราชการพิจารณาคำว่ากระโทก มีสำเนียงและความหมายไม่เหมาะสม เพื่อให้เป็นไปตามความหมายเชิงประวัติศาสตร์ ให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงวีรกรรมของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ที่ทรงรบได้ชัยชนะณที่แห่งนี้ จึงได้เปลี่ยนนามอำเภอใหม่ว่าอำเภอโชคชัย 3. ขุนทด หมายถึงด่านมีขุนทดเป็นผู้ปกครองดูแล เช่นนามสกุลพาดขุนทด ผูกขุนทด โดยสันนิษฐานว่าเป็นช่วงของแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากพระยายมราชให้เป็นผู้ปกครองดูแลด่าน นี้เป็นด่านแรก ยังมีหน้าที่เก็บภาษีอากรส่งให้เมืองนครราชสีมาอีกด้วย 4. จันทึก เดิมเป็นเมืองหน้าด่านในดินแดนแถบภาคอีสานชื่อว่าเมืองจันทึก เช่น เผือกจันทึก ฝาดจันทึก ต่อมาเมื่อได้ตั้งเมืองนครราชสีมาขึ้น ดูแลหัวเมืองต่างๆทางที่ราบสูง จึงเปลี่ยนเป็นเมืองหน้าด่านเรียกว่าด่านจันทึก ต่อมาเมื่อยกเลิกด่านแล้ว ได้เปลี่ยนเป็นอำเภอเรียกว่าอำเภอจันทึก เนื่องจากบ้านจันทึกและบ้านหนองบัว ตั้งอยู่ในเขตดงพญาเย็น หรือดงพญาไฟ มีไข้ป่าหรือชาวบ้านเรียกว่าไข้มาลาเรียชุกชุม เป็นที่เกรงกลัวของข้าราชการยิ่งนัก จึงได้ย้ายที่ว่าการอำเภอมาตั้งที่บ้านสีคิ้ว แล้วเปลี่ยนชื่ออำเภอจันทึก เป็นอำเภอสีคิ้วจวบจนปัจจุบัน 5. ไทยสงฆ์มาจากคำว่าพุทธไทยสงฆ์เช่นนามสกุลน้อยไทยสงฆ์ตลุกไทยสงฆ์ซึ่งเมืองพุทธไทยสงฆ์เป็นเมืองเก่า ต่อมาได้ร้างไปในสมัยการปกครองแบบมณฑล ขึ้นต่อเทศาภิบาลเมืองแปะ ในการต่อมาพ.ศ. 2342 รัชกาลที่ 1 ทรงโปรดเกล้าให้เพียสีปากเป็นพระยาเสนาสงคราม เจ้าเมืองคนแรกของพุทธไทยสงฆ์และได้ยกฐานะเป็นอำเภอพุทธไทยสงฆ์ซึ่งในปัจจุบันอยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดบุรีรัมย์ 6. สันเทีย เดิมเรียกว่าแขวงสันเทีย เช่น นามสกุลถนอมสันเทีย ขอสันเทีย โดยเล่ากันว่า เดิมเป็นที่อยู่ของชาวกัมพูชา ที่มาอาศัยต้มเกลือสินเธาว์เพื่อนำไปขาย เพราะคำว่าสันเทียเป็นภาษาเขมรแปลว่า ที่ต้มเกลือสินเธาว์และมีผู้เพิ่มเติมคำว่าสันเทีย อาจมาจากสภาพพื้นดินทั่วไปของอำเภอ ที่เป็นดินเค็มหรือมาจากสภาพภูมิศาสตร์ในภาษาลาวคำว่าสันเทีย แปลว่าบ้านที่ตั้งอยู่บนสันโนนที่ดิน และเนื่องจากพื้นดินเป็นดินปนทราย เมื่อถึงฤดูฝนจะชื้นแฉะไปทั่วทั้งหมู่บ้าน 7. สูงเนิน เดิมเรียกว่าเมืองเสมามีนามสกุลเช่น ดีสูงเนิน ฝากสูงเนิน และเมืองเดิมตั้งอยู่ที่ตำบลสูงเนิน ครั้นสร้างเมืองนครราชสีมาจึงย้ายมาอยู่เมืองใหม่ เมืองเสมาจึงกลายเป็นเมืองเก่า ต่อมาเปลี่ยนฐานะเป็นอำเภอ ได้ตั้งชื่อใหม่ตามชื่อที่ตั้งที่ว่าการอำเภอว่า อำเภอสูงเนิน จากที่กล่าวมานี้ทุกท่านพอจะทราบหรือยังครับว่า นามสกุลของชาวโคราชเป็นการสังเกตจากส่วนท้ายของนามสกุล มีความหมายถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ หากยังมีส่วนหน้าและส่วนกลางของนามสกุลของชาวโคราช ที่ยังสามารถบ่งชี้วัฒนธรรมด้านอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์โดยมาจากการอ้างอิงที่มาจากพรทิพย์ครามจันทึก นามสกุลประชาชนจังหวัดนครราชสีมา การวิเคราะห์ทางอรรถศาสตร์ชาติพันธุ์วิทยานิพนธ์ตามหลักสูตร ปริญญาอักษรศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ภาควิชาภาษาไทย บัณฑิตยวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร ปีการศึกษา 2548 หน้า 87-89 ในสุจิตวงศ์เทศ โคราชของเรา สำนักพิมพ์มติชน ซึ่งในคลิปนี้นั้นหากทุกท่านชมจบลงไปแล้ว คงจะหายสงสัยนะครับว่า นามสกุลของชาวโคราชนั้นมีที่มาอย่างไรนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม และท่านสามารถให้กำลังใจทางช่องภาษาชาแนลด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ